นักท่องเที่ยวทยอยเดินทางกลับจากเกาะกูดหลังเที่ยวพักผ่อนเทศกาลสงกรานต์ ที่ท่าเรือบ้านแหลมศอกจังหวัดตราดนักท่องเที่ยวนั้นเริ่มทยอยเดินทางกลับจากเกาะกูดแล้วหลังเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์วันหยุดยาวเตรียมเดินทางกลับไปทำงานในวันจันทร์นี้ โดยนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยออกเดินทางกลับจากเกาะกูดกันตั้งแต่เช้าส่วนหนึ่งหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเดินทางกลับเข้ากรุงเทพคาดว่าในวันพรุ่งนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางกลับกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งปีนี้เกาะกูดเกาะหมากและเกาะช้างมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวทะเลกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้สถานที่ท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆของจังหวัดตราดเงียบเหงา ปีนี้มีวันหยุดค่อนข้างยาวจึงเป็นทางเลือกของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาพักผ่อนเล่นน้ำทะเลคลายความร้อนกันเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่ตกค้างที่ยังไม่สามารถจองที่พักได้ทันในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่เลือกที่จะเดินทางมาเที่ยวหลังสงกรานต์ก็ยังคงเดินทางมาเที่ยวเกาะกูดกันอย่างเนืองแน่น โดยเรือข้ามฟากข้ามไปเกาะกูดยังคงเต็มทุกเที่ยว ปัจจุบันนักท่องเที่ยวเลือกที่จะเดินทางมาเที่ยวที่เกาะกูดมากขึ้นเพื่อหนีปัญหารถติดบนเกาะช้างในช่วงเทศกาลต่างๆที่มีวันหยุดยาว โดยนักท่องเที่ยวได้แห่เดินทางมาที่เกาะกูดทั้งขาไปและขากลับทำให้พ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างบริเวณปลายสะพานแหลมศอกท่าข้ามเรือไปยังเกาะกูดช่วงนี้ยิ้มออก แม่ค้าบอกว่าขายดีมากนักท่องเที่ยวจะซื้อไก่ย่างข้าวเหนียวไปรับประทานกันในเรือขณะเดินทางแม่ค้าก็อยากจะให้มีวันหยุดยาวๆแบบนี้อีกก็จะได้มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวได้ครับ News24 สถานีประชาชนสามารถเมฆใจดีรายงาน